ชายคนนี้เป็นคนขี้เศร้ามาก และแกก็มีอาชีพที่เหมาะสมกับแก ก็คือ เฝ้ายาม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเลยเรา
เฮ้ย
เฮ้ย ครับครับมีอะไรครับ
พรุ่งนี้นะไปเขียนใบลาออกซะนะ ถ้าไม่เขียนจะเขียนให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขียนเองได้ครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของแกสำหรับการโดนไล่ออก และมันก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มึงเอาหมายขี้เหลือมาทำไมวะ
มึงได้งานใหม่ใช่ไหมล่ะกูเอามาให้มึงไง
เอามาทำไมอ่ะ
ก็มึงชอบหลับยามอ่ะ
เออแล้วไงวะ
หมาเนี่ยช่วยได้
หมาเนี่ยนะจะบ้าเหรอ
หมาเนี่ยมันเป็นหมาขี้เลื้อน
เออ
มึงนะเอาเชือกผูกกับหูมึงแล้วก็ตัวมันอ่ะ
อืม
มันเกาทั้งคืนมึงก็ตื่นทั้งคืน
อืม อืม
นี่นะกูเลือกตัวที่เกาทั้งคืนมาให้มึงโดยเฉพาะเลยนะ
โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย แล้วภาพที่แกเฝ้ายามกับหมาขี้เรื้อน ก็เป็นแบบนี้ครับ โถ น่ารัก หลับทั้งคนทั้งหมาเลย
เติม
ครับ
เอาหมามาทำไมเนี่ย
เอามาช่วยเฝ้ายามครับ
อ๋อ เอามันกลับไปซะนะ
ครับครับเดี๋ยวผมรีบเอามันกลับไปแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเฝ้ายามต่อครับ
ไม่ต้องแล้ว กลับไปทั้งคนทั้งหมา แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก
ครับ ครับ
แกเข้าใจดีเพราะโดนมาจนชินแล้ว และเมื่อแกได้งานใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นี่กูให้มึงไป
นี่อะไรวะ
นาฬิกาปลุกไง
นาฬิกาปลุกเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยวะเนี่ย
นี่ไงนาฬิกาปลุกปลุกทุกสิบห้านาที
เออ
ปลุกมึงทั้งคืนมึงจะได้ตื่นทั้งคืนไง เรือนแรกปลุกมึงนะมึงยังไม่ตื่น เรือนที่สองก็ปลุกมึงอีก เรือนที่สองมึงยังไม่ตื่นอีกเรือนสามเรือนสี่เรือนห้าต่อต่อไปก็ปลุกมึง แต่ถ้าทั้งยี่สิบเรือนนี่นะมึงยังไม่ตื่นนะ หูมึงก็หนวกแล้ว
เออความคิดดีว่ะ
โอ้โห คงจะหนวกจริงๆ ยี่สิบเรือนยังเอาไม่อยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไร
อ๋อ นาฬิกาปลุกไงครับ เนี่ยปลุกทุกสิบห้าทีจะได้ไม่หลับไหมครับ
อ๋ออ๋อดีมากเลยอย่างเงี้ยนะงั้นพรุ่งนี้ เข้าไปรับเงินค่าแรงแล้วไม่ต้องมาอีกเลย
ครับ
โอ้โหเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านครับ
ยังไม่ต้องกลับ อยู่ที่เนี่ยยันเช้าเลยนะแล้วรับค่าแรงแล้วค่อยกลับ
ครับ
แล้วไม่ต้องมาอีกเลยนะเข้าใจ
ครับ ครับ
โอ้โหเฮ้ย ปิดมันให้หมดเลยด้วยเนี่ย
ครับ
เออ ยังจะหลับได้อีก และไม่ใช่หลับธรรมดา แกฝัน และความฝันครั้งนี้จะเป็นจุดจบของเรื่องนี้ ฝันเสร็จตื่นขึ้น แกก็ไปรับค่าแรงงวดสุดท้าย
พี่ครับเจ้านายเขาจะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อท่านจะไปประเทศจีน
ไปจีน ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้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 ท่านครับท่านครับท่านครับ อย่าไปเลยนะครับท่านครับท่านครับท่านไปไม่ได้นะครับท่านครับ
อะไรของคุณน่ะ
เครื่องบินครับเครื่องบินจะตกครับท่าน
อะไรพูดอะไรนะเครื่องบินยังไม่ทันขึ้นเลย
เมื่อคืนครับท่านเมื่อคืนผมเห็นครับ
เห็นที่ไหน
ในฝันครับท่านเห็นฝันเห็นว่าเครื่องบินเจ้านายที่จะบินไปจีนนะครับจะตกครับ
แล้วเธอใหญ่แล้วโอ้โหขอโทษขอโทษคุณนายครับผมไล่มันออกแล้วครับ
ผมฝันเห็นจริงๆครับอย่าไปนะครับท่านครับ อย่าไปแล้วครับท่านครับ ท่านครับอย่าไปนะครับ
นี่แกเสียสติหรือเปล่า แกหลับยามแล้วฝันว่า เครื่องบินที่เจ้านายนั่งน่ะตก แล้วไปห้ามเขาไม่ให้ไปเมืองนอก ใครจะไปเชื่อแก
เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงมาดูนี่ดิมาดูนี่ดิ เครื่องบินตกจริงว่ะ
คุณพระช่วย
เห็นไหมเห็นไหมเหมือนอย่างที่กูฝันเลย
ความฝันขณะที่หลับยามเป็นความจริง
ฝันว่าเครื่องบินเจ้านายกูจะตกเว้ยแล้วมันก็ตกจริงๆอ่ะ
ไม่ห้ามเขาวะ
กูห้ามเขาแล้วอ่ะแต่เขาไม่เชื่อกูอ่ะเขาไปอ่ะ เฮ้ย เจ้านาย เจ้านายยังไม่ตาย
ผมเชื่อคุณไง ผมก็เลยไม่ไป นี่พรุ่งนี้กลับไปทำงานนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมต่อไปนี้ผมจะไม่หลับยามเลยครับท่านครับขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปเฝ้าเองแล้ว ผมมาตั้งให้คุณเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยแล้ว
เป็นไปได้ยังไง การหลับยามที่ทำลายชีวิตแกมาหลายครั้ง กลับกลายเป็นสิ่งที่พลิกชีวิตของแก ให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไม่น่าเชื่อ